สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอ เมืองจังหวัดเลยนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าว6แถวจานคู่แบบลูกปืนนั่งขับมานะคะกำลังซักลอกเพื่อนำขึ้นรถนำไปส่งลูกค้าถึงที่เลยนะคะ วันนี้ไปส่งลูกค้าที่จังหวัดเลยนะคะกำลังซักลอกขึ้นนะคะ6แถวจานคู่นั่งขับแบบลูกปืนนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูคุณลักษณะนะคะคานเป็นคาน2ชั้นนะคะ ตัวคานมีความกว้าง1 เมตร 30นะคะ ระหว่างขานะคะ ขาจานจากขาหนึ่งมาขาหนึ่งก็คือ20 เซนนะคะ ตัวนี้สามารถปรับได้ปรับไปได้25 20 ได้นะคะ จานนี้จานที่แหวกนี้เป็นจาน12 นิ้วนะคะ ในขาขาหนึ่งจะมีลูกปืนอยู่4ขานะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถเปลี่ยนลูกปืนเบอร์ 6205 ได้นะคะ เปลี่ยนด้วยตัวเองได้นะคะ ทีนี้ถัง ใส่ข้าวได้ประมาณ20 กิโลนะ2ถังก็40 กิโล ในถังจะมีจานดำเป็นกกให้นะคะ แล้วเราก็แถมจานแบบโรยให้ไป1คู่ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนจากดำเป็นกกเป็นโรยได้นะคะ มี2แบบ แบบดำเป็นกกแล้วก็แบบโรยหรือแบบหวานแถมไปให้นะคะ ตัวนี้กำลังจะเอาขึ้นรถเพื่อนำส่งลูกค้าที่จังหวัดเลย ตัวนี้ไปส่งเองนะคะ เพราะว่าลูกค้าต้องการใช้ด่วนนะคะ ต้องการใช้พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เช้า ก็เลยได้ไปส่งให้ลูกค้าเองนะคะ ตัวนี้นะขึ้นรถเพื่อนำส่งเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร 094-469-9224 นะคะ มีสินค้าสต็อกไว้มากมายนะคะ สต็อกไว้เยอะนะคะ นี่คือสินค้า6แถวจานคู่นั่งขับแบบลูกปืนนะคะ นั่งขับมีมากมายนะคะ สต็อกไว้เต็มโกดังนะคะ เต็มโกดังเราเลยนะคะ สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันทีไม่ต้องรอสินค้านะคะ ไม่ต้องรอสินค้า ดูลูกนะคะ ดูตัวนี้นะคะ ดูตัวนี้นะคะ ดูจาน แหวก12 นิ้วนะคะ ดูขากบนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูถังนะคะ ถังใส่ข้าวได้ประมาณ20 กิโลนะคะ ตัวนี้ คานก็หนานะคะ เป็นคาน2ชั้นเจาะไว้ให้2รูนะคะ เข้ารูบนไม่ได้ก็เข้ารูล่างนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้กงจักรนะคะ ปรับปรุงไว้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้กำลังจะนำส่งนะคะ ที่จังหวัดเลยนะคะ ตัวนี้ สนใจก็ทักมาเบอร์โทร 094-4699224 นะคะ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดเลยมากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าว6แถวจานคู่นั่งขับแบบลูกปืนมานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ไป ไป